ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมกายเนี่ยก็จะมาสปอยอนิเมะให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเนี่ยได้ทำสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูต่อไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยทุกคนก็ฟังผมสปอยกันได้เลย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ
ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ตัวของเยลฟานเนี่ยเขาเนี่ยได้ถูกดูดไปในมิติเลยครับ แล้วเขาเนี่ยก็ได้เห็นคนอื่นๆที่ถูกดูดมาด้วย ร่างกายเนี่ยก็ถึงกับแตกสลายเมื่อโดนกับขอบของมิติไป ทำให้เขาเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยเลยครับ ว่าประตูทำลายอาณาจักรนี้เนี่ยมันไม่มีความน่าเชื่อถือ แล้วเยฟานเนี่ยเขาเนี่ยก็เอาหม้อทองคำในการรอบล้อมตัวเองเอาไว้ และคิดว่าเขาเนี่ยจะต้องรีบออกจากที่นี่ และหลังจากที่ตัวของมิตินั้นเนี่ยแตกออกทำให้ตัวของเขาเนี่ยที่พบกับสภาพอากาศที่เหน็บหนาว เขาเนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยว่าตอนนี้นะเขาเนี่ยมาอย่างทิศใต้ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีเสียงของใครบางคนเรียกตัวของเยฟานเลยครับ เยฟานเนี่ยเขาก็จึงกระถามไปเลยว่าเจ้านั้นเนี่ยเป็นใคร หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ลงมาที่พื้นและก็บอกกับเยฟานไปว่าเจ้าเนี่ยจำข้าได้หรือเปล่า เยฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับบ่นเลยแหละครับว่าพวกของตระกูลจีอีกแล้ว แต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็กวนตีนไปว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยจำว่ะ มันเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้ตัวของเจ้าเนี่ยนึกออกเองตงหวงจะเป็นจักรพรรดิผู้สูงสุดในอนาคต แล้วมันเนี่ยก็กลับมีท่าทีที่แปลกๆเอามากๆเลยเลยครับ ราชาแห่งนิมิตผู้ที่จะแช่แข็งสวรรค์และโลก ซึ่งท่าพี่แกเนี่ยดูไม่น่าเกรงขามเลยเลยครับ ปิงเสวียลู่หยางเยฟานที่เขาเนี่ยฟังจบเขาเนี่ยก็บอกกับมันไปเลยเลยครับว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย แต่มันเนี่ยก็ได้บอกไปว่าหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยจบลง ชื่อของข้าเนี่ยก็จะแพร่กระจายไปทั่วทวีปความลึกล้ำว่างเปล่าของตะวันออก และการที่ตัวของเขาเนี่ยตามเจ้ามา ก็เพราะว่าได้ล่วงรู้ความลับเกี่ยวกับพลังสุนตา ในจังหวะที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะทำการต่อสู้ ไอ้อยู่อย่างเนี่ยมันก็ทำท่าทีเป็นเล่นๆเลยครับ และก็ดูว่าจะสังเกตท่าทีของเยฟานไปด้วย เยฟานเนี่ยเขาเนี่ยก็ถึงกระเซ็งว่าเจ้าเนี่ยคิดจะต่อสู้จริงๆหรือเปล่า ซึ่งในจังหวะนั้นแหละครับมันเนี่ยก็ได้ทำการใช้พลังโจมตีตัวของเยฟานไปในทันที ซึ่งเยฟานเนี่ยที่เขาเนี่ยเกือบจะตั้งรับได้ไม่ทัน แต่ก็สามารถกางม่านพลังในการป้องกันตัวเองเอาไว้ได้ มันเนี่ยก็ถึงกับพูดเลยว่าร่างกายศักดิ์สิทธิ์โบราณนั้นเนี่ยพิเศษจริงๆ ในจังหวะที่เขาเนี่ยรับพลังของมันเอาไว้ แต่ว่ามันก็ลื่นนะ เพราะพื้นเนี่ยมีแต่น้ำแข็งไปหมดเลย ก็ได้มีมือของสาวปริศนาเนี่ยในการจับหลังของเขาเอาไว้ และก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถมีที่ยึดเหนี่ยว มันเนี่ยที่รู้สึกได้ว่าตัวของเยลฟานเนี่ยหยุดลงแล้ว ก็ถึงกับงงเลยเลยครับว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ตัวของเธอเนี่ยก็ได้โผล่มาที่ด้านหลังของเยลฟานเลยครับ พร้อมกับบอกไปว่าเจ้าเนี่ยยังจำข้อตกลงของเราได้ไหม แต่ว่าเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้บอกไปเลยครับว่าแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับคนคนนี้ และถ้าตัวของเธอเนี่ยช่วยเขาเนี่ยออกไปจากที่นี่ แน่นอนว่าเขาเนี่ยจะยอมกลับไปกับเธอด้วย ครั้งที่แล้วมันก็พูดแบบนี้เลยครับ แต่แล้วตัวของพี่สาวเนี่ยก็เลยบอกกับเยฟานไปว่า ตัวของพี่เย่เนี่ยบ่ายเบี่ยงตัวของเธอเนี่ยมาหลายหนแล้ว โดยที่มีคนของตระกูลจีเนี่ยมันก็ยังพูดกันไปกันมาเลยครับพร้อมกับบอกตัวของเย่ฟานไปว่าให้เขาเนี่ยต่อสู้ให้มันจริงจังหน่อย ในจังหวะนั้นในตัวของพี่สาวเนี่ยก็ทำการเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว และก็โจมตีเนี่ยมันไปเนี่ยจนทำให้มันเนี่ยหายแวบไปกับตาเลยเลยครับกลายเป็นดาววิ้งวิ้งไปแล้วทำให้ดูเหมือนว่าเยลฟานในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะไม่มีข้ออ้างอะไรเลยครับที่จะอ้างพี่สาวแล้วนะและเธอเนี่ยก็ได้บอกไปว่าจะนำตัวของเยลฟานเนี่ยกลับไปที่เหยากวง และแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเจ้าก็คือร่างกายศักดิ์สิทธิ์โบราณ ซึ่งตัวของข้าในตอนนี้เนี่ยก็กำลังสนใจเจ้าเรื่อยๆ ตัวของเธอเนี่ยก็เข้าใกล้เยลฟานเลยครับพร้อมกับบอกไปว่าร่างศักดิ์สิทธิ์โบราณเนี่ยต้องใช้หินที่เป็นต้นกำเนิดจำนวนมากเพื่อเจาะทะลุข้าเนี่ยควบคุมหญิงสาวศักดิ์สิทธิ์แห่งเมือง แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบ เยลฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกไปเลยว่า เจ้านั้นเนี่ยเปล่งประกาย ไม่มีอะไรมากกว่าการโลภร่างกายของข้าพร้อมกับบอกไปว่าตัวของเขาเนี่ยอยากเป็นตัวของข้าเอง และก็ขอโทษด้วย ในจังหวะที่ตัวของเยลฟานเนี่ยเขากำลังจะจากไป เธอเนี่ยก็รีบเข้ามาขวางเอาไว้ พร้อมกับบอกไปว่า ภารกิจของข้านั้นเนี่ยคือการพาเจ้านั้นเนี่ยกลับเหยากวง ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยไม่อยู่ในขอบเขตการพิจารณาของเขา ซึ่งเยลฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกไปเลยครับ งั้นเราเนี่ยมาดูกันหน่อยไหมว่าตัวของเจ้าเนี่ยจะพาข้านั้นเนี่ยกลับไปยังไง เยลฟานเนี่ยมันไม่มีสัจจะในหมู่โจรเลยเลยครับ หลังจากนั้นในตัวของพี่สาวเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังบางอย่างไปอยู่ที่ใต้เท้าของเยลฟาน และดูเหมือนพลังพวกนั้นเนี่ยจะเข้าไปที่พลังจิตของเยลฟานด้วยนะครับ เยลฟานในตอนนี้เนี่ยเขาก็ถึงกับงงเลยว่าที่นี่เนี่ยมันที่ไหนกัน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวของเขาเนี่ยกำลังลอยอยู่ที่หนึ่ง ซึ่งก็มีหินสีเขียวเนี่ยตกลงมาจากฟ้า และเขาเนี่ยก็ได้คิดว่าที่นี่เนี่ยกำลังถูกปิดผนึก และเธอเนี่ยก็ได้ทำการบุกรุกเข้ามาที่ทะเลจิตของเขาจริงๆ เยลฟานในตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะออกไปเลยครับ แต่ว่าไอ้เจ้าหินพวกนี้เนี่ยมันเนี่ยก็ลงมาเรื่อยๆ จนสามารถปิดตัวของเยลฟานเอาไว้ หลังจากนั้นในภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ด้านนอก เยลฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับถามเลยเลยครับว่าเจ้านั้นเนี่ยทำอะไรลงไป เธอเนี่ยก็ได้บอกไปว่าข้าเนี่ยได้ผนึกทะเลแห่งความทุกข์ และในว่าตัวของเยลฟานเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถใช้พลังได้แล้วแหละครับ เรียกได้ว่าโคตรโกงเลย แล้วเธอเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่าต่อไปพลังศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเนี่ยมันก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดาทั่วไป เยฟานเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าถ้าเป็นแบบนั้นข้าเนี่ยคงจะต้องใช้วิธีสุดท้ายเท่านั้นแล้วสินะ เธอเนี่ยก็คิดเลยแหละครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยช่างมีความลับมากมาย ซึ่งตัวของพี่แกเนี่ยก็กลับชี้ไปทางอื่น แล้วก็พูดถึงตัวของจีเห่าเย่ว่าพวกเจ้าเนี่ยยังจะกล้ามาอีก แต่ว่าตัวของเธอเนี่ยก็หันไปมองนะครับ ในจังหวะที่เธอเนี่ยหันกลับมา ก็ดูเหมือนว่าตัวของเยฟานเนี่ยจะไม่อยู่แล้ว เธอเนี่ยก็คิดว่านี่นะมันก็แค่การละเล่นของเด็กๆ สุดท้ายยังไงเนี่ยเจ้าก็ไม่สามารถหนีไปจากข้าได้อยู่ดี แล้วก็อย่าหาว่าข้านั้นเนี่ยไม่ปราณีเจ้าก็แล้วกัน หลังจากนั้นในตัวของเธอเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมพลังเอาไว้นะครับ เยฟานในตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังวิ่งหนี แต่จู่ๆเนี่ยก็ได้มีมือขนาดใหญ่ จะเข้าโจมตีไปที่เยฟาน แต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็ใช้พลังสุดตาเลยครับในการหลบการโจมตีนั้นเนี่ยไปได้พอดี และดูเหมือนว่าจะมีร่างอัศวินร่างใหญ่ รวมถึงอาวุธเนี่ยในการเข้าโจมตีไปที่เยฟานด้วย เยฟานเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่าเจ้าเนี่ยไม่สามารถบังคับผู้อื่นให้ทำสิ่งที่เจ้านั้นเนี่ยต้องการได้ แต่ก็ดูว่าตัวของเธอเนี่ยจะไม่สนใจแล้วเลยครับ และก็ได้ใช้พลังของเธอเนี่ยในการเข้าโจมตีไปที่เยฟานเนี่ยแบบต่อเนื่อง โดยที่พลังขนาดใหญ่เนี่ยมันเนี่ยก็ทำการขว้างดาบเนี่ยเข้าไปที่เยฟาน แต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็ได้ใช้มือเนี่ยในการป้องกันเอาไว้ เยฟานที่เขาเนี่ยกำลังรับดาบอยู่ในตอนนี้เขาเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยมานั่งคุยกันก่อนก็ได้เธอก็ได้บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยมันสายเกินไปแล้วสายเกินกว่าที่จะนั่งพูดคุยซึ่งก็ไปเหลี่ยมเขาขนาดนั้นนะนะเขาเนี่ยจะโกรธแบบนี้เนี่ยก็ไม่แปลกเลยแล้วเยฟานเนี่ยเขาก็ได้ถูกโจมตีจนถึงกับกระเด็นไปกับภูเขาแต่ก็ยังโดนโจมตีซ้ำทำให้ตัวของเขาเนี่ยถึงกับกระเด็นลงมากับพื้นและก็ยังถูกโจมตีซ้ำไปต่อเยฟานเนี่ยเขาก็ได้ทำการกางม่านพลังเนี่ยป้องกันการโจมตีของมันเอาไว้เลยครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะขยับไปไหนไม่ได้และเธอเนี่ยก็ได้บอกไปอีกว่ามาถึงจุดนี้แล้วเจ้าเนี่ยยังจะต่อต้านข้าอยู่ไหมพลังศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเนี่ยก็กำลังจะหมดลงในจังหวะที่เธอเนี่ยได้ใช้พลังในการแทงเข้าไปที่เหยียวฟานแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเหยียวฟานเนี่ยเขาเนี่ยก็จะสามารถหลบได้นะครับแล้วก็ทำการสไลเดอร์เนี่ยลงไปที่ดาบและหนีเธอในทันทีเขาเนี่ยก็ถึงกับคิดเลยว่าเหยาซีเนี่ยใช้จิตสำนึกของทางจิตวิญญาณและจะต้องจัดการใช้งานเนี่ยระหว่างเธอกับร่างอวตารนี้ซึ่งเขาเนี่ยก็มีแผนที่จะเข้าใกล้ไปที่ตัวของเธอนะครับแต่ว่าร่างของเธอในตอนนี้เนี่ยก็มีเหล่าบาเรียในการคุ้มกันตัวของเธออยู่เยฟานเนี่ยเขาก็ได้ต่อยไปที่พลังของเธอแต่ดูเหมือนว่าพลังในการป้องกันนั้นเนี่ยก็ทำให้เยฟานเนี่ยเขาถึงกับกระเด็นไปเลยแล้วตัวของเธอเนี่ยก็ได้บอกกับเยฟานไปว่าเจ้าเนี่ยคิดหรอว่าขนาดสองอัจฉริยะของสองตระกูลทำการโจมตีม่านพลังนี้ก็ยังไม่สามารถทำมันได้ด้วยมือและเท้าของเจ้ามันจะสามารถทำลายมันได้ลงแต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับนึกคำพูดของจีเฮาเย่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสามารถทำลายด้วยการผันผวนและเขาเนี่ยก็ถึงกับคิดออกแล้วก็ได้ทำการโจมตีไปที่ร่างอวตารของเธอนะครับและได้นำดาบของเธอเองเนี่ยทำการโจมตีไปที่โล่บาเลียนั้นแต่ก็ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะได้ผลด้วยซึ่งเธอในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีร้อนใจเท่าไหร่แต่ก็ถึงกับบอกกับเยฟานไปเลยว่าแต่ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอในตอนนี้เจ้าเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรกับข้าได้และก็ได้ชี้นิ้วสั่งเยฟานไปเลยครับแล้วก็ได้ชี้นิ้วสั่งให้ปล่อยร่างของเธอเดี๋ยวนี้แต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกเลยครับว่าถ้าไม่จุติกลับมาถ้าตัวของเธอเนี่ยไม่จุติกลับมาจะทำยังไงหรือว่าจะทิ้งร่างกายนี้ไปเลยเธอเนี่ยก็ถึงกับถามเลยว่าจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเธอเนี่ยไม่ยอมรับฟังคำขอของเยฟานเยฟานในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้มีความคิดเลยครับและบอกกับเธอไปว่าก็ถอดเสื้อผ้าของเธอนั้นเนี่ยทีละชิ้นซึ่งมันเนี่ยก็ถอดจริงๆด้วยนะแต่ว่ามันก็เป็นแค่เกาะไหล่ของเธอเธอที่เห็นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเขินอายและก็ถึงกับบอกเลยว่ารู้ไหมเนี่ยว่าเจ้าเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่แต่ว่าเยฟานเนี่ยมันก็ถึงกับบอกเลยว่าเยาซีเนี่ยมีความสวยงามเหมือนกับดอกไม้และหยกและข้านั้นเนี่ยรู้สึกสงสารถ้าเจ้าเนี่ยไม่ยอมรับมันแต่ว่าตัวของเธอเนี่ยที่กำลังตะบะแตกและก็วิ่งเข้ามาที่ตัวของเยฟานเยฟานเนี่ยก็แกะเกาะไหล่อีกข้างหนึ่งเนี่ยออกเลยครับพร้อมกับถามไปว่าเจ้านั้นเนี่ยจะเอายังไงถ้าเจ้ายังกล้าเข้ามามากกว่านี้จะหั่นร่างนี้เนี่ยให้เป็นชิ้นๆไปเลยหลังจากนั้นเนี่ยเยฟานเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาตรงหน้าเหยาซีพร้อมกับบอกไปว่านี่เนี่ยจะเป็นคำถามสุดท้ายว่าเจ้าเนี่ยจะยอมรับหรือไม่ยอมรับแต่ดูเหมือนว่าร่างอวตารของเธอเนี่ยก็จะทำการต่อยไปที่พวกเขาเลยครับแต่ภาพเนี่ยมันก็ได้ตัดไปเฉยเลยซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวของเธอเนี่ยจะยอมจุติร่างนั้นเพื่อที่จะกลับมาร่างเดิมแต่ก็ดูเหมือนว่าร่างอวตารของเธอเนี่ยจะไม่โจมตีเลยครับและก็ได้สลายหายไปจุติเข้ามาที่ร่างกายเหมือนเดิมซึ่งในตอนนี้เนี่ยที่เหยี่ยวฟานตัวของพี่แกเนี่ยปิดตาอยู่ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไปปลดของสำคัญบางชิ้นเลยครับทำให้เขาเนี่ยถึงกับบอกไปเลยว่าการที่เขาทำแบบนี้เขาเนี่ยก็มีความจำเป็น แต่ยังไม่ทันจะพูดจบเหยาซีเนี่ยก็ต่อยตัวของเหยาฟานเนี่ยถึงกับกระเด็นขึ้นไปบนฟ้า เรียกได้ว่าแรงเนี่ยเหลือล้นจริงๆ และดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะใช้พลังสุนตาในการว้าไปที่ไหนสักที่ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีเรือลำหนึ่ง ได้เห็นตัวของเหยาฟานที่เขาเนี่ยกำลังลอยอยู่กลางทะเล และดูเหมือนว่าจะช่วยตัวของเขาเนี่ยขึ้นมาเลยครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ทำการตรวจสอบดู ก็พบเลยเลยครับว่าร่างกายของเยลฟานเนี่ยมีกระดูกเนี่ยหักหลายที่ แล้วมือของเขาเนี่ยก็กำลังถือบาร์ของผู้หญิงอยู่ ไม่ใช่ว่าคนคนนี้เนี่ยตายเพราะความรักหรอกนะ ก็เรียกได้ว่าเกือบตายเลยทีเดียว หลังจากนั้นในตัวของเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ตื่นขึ้น โดยที่เขาเนี่ยเห็นว่าตัวเองเนี่ยกำลังถูกมัดอยู่ ซึ่งก็ดูว่าพวกมันเนี่ยจะเอาเยลฟานเนี่ยไปขายให้กับทางเหนือ เยลฟานที่เขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รีบทำการโจมตีเนี่ยพวกมันทันที แต่จู่ๆเนี่ยก็ได้มีคนเนี่ยใช้พลังในการจับตัวของเขาเนี่ยเอาไว้ แต่แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของเยลฟานเนี่ยเขาจะได้ถูกจับไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ตัวของเขาเนี่ยก็จะถูกจับไปรวมกับพวกคนอื่นๆด้วย แล้วเยลฟานเนี่ยเขาก็คิดที่จะเดินทางไปด้วย เพราะเขานั้นเนี่ยไม่มีแผนที่ทางเหนือ ก็เลยกะว่าไปด้วยเลยละกันอะไรอย่างนั้น หลังจากที่ประตูนั้นเนี่ยเปิดออกก็ได้มีใครบางคนเลยครับ ที่ได้บอกพวกเขาไปว่าเชิญมาทางนี้ แต่ยังไม่ทันที่จะทำอะไร ผมเนี่ยก็สังเกตเห็นแล้วเลยครับว่ามีใครบางคนเนี่ยกำลังใส่เสื้อของตระกูลเหยากวงอยู่ ก็เรียกได้ว่าพระเอกเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดพ้นนะนะ แล้วคนของตระกูลเหยากวงเนี่ยก็ได้เดินเข้าประตูนั้นไปต่อหน้าพวกเขาเลยเลยครับ เยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ยืนคิดอยู่แป๊บหนึ่งแต่เขาเนี่ยก็เข้าประตูนั้นไปเลยครับ จนพวกเขาเนี่ยได้ส่งไปยังอีกที่ และดูเหมือนว่าที่ที่พวกเขานั้นเนี่ยมาถึง มันเนี่ยก็จะเป็นเมืองแรกของตระกูลเหยากวงนั่นเอง แล้วก็ได้จบตอนที่ หกสิบห้า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์และถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กายเนี่ยทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ